โครงการชุมชนแชมป์เปี้ยน นักเล่าเรื่องเที่ยวชุมชนยลวิถี
ขอต้อนรับเข้าสู่เมืองตี้มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ จังหวัดแป้ ประตู๋สู่ล้านนา ผมกีตาร์ นายกฤษณชัย มาอุ่น วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองเก่าแบบชิคๆ เก๋ๆ ภายใน 3 นาที ไปกันครับ ถ้ามาเที่ยวจังหวัดแพร่ แต่ไม่ได้มานมัสการวัดพระธาตุช่อแฮ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวแพร่เนี่ย ถือว่ามาไม่ถึงนะครับ วัดพระธาตุช่อแฮ เป็นวัดพระธาตุประจำปีเกิดปีขาล ชื่อช่อแฮนั้นเนี่ย บ้างก็ว่ามาจากชื่อผ้าแพรชั้นดี ซึ่งทอจาก 12 ปันนา ที่ชาวบ้านนำมาผูกบูชาพระธาตุไว้ บ้างก็ว่ามาจากผ้าแพรที่ขุนลัวะไอ้ก้อมเนี่ยนำมาถวาย ในช่วงประมาณเดือนมีนาคมของทุกปีนะครับ จะมีงานนมัสการพระธาตุ ถ้ามีโอกาสช่วงเวลานั้นเนี่ย ผมก็อยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวกันนะครับ ปังแน่นอน อีกหนึ่งสถานที่โบราณที่สำคัญ แต่หลายคนยังไม่ค่อยรู้จัก แต่ผมเนี่ยอยากจะพาทุกคนมาเที่ยวก็คือ วัดพระธาตุปูแจ อำเภอร้องกวางครับ ภายในเจดีย์สี่เหลี่ยมจัตุรัสแห่งนี้ เขาว่ากันว่าบรรจุพระธาตุตาตุ่มข้างขวา หรือกระดูกข้อเท้าขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ถ้าใครได้มาเที่ยวในช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ย นอกจากวิวสวยๆ ที่จะมองเห็นหมู่บ้านด้านล่างแล้ว อาจจะได้เห็นทะเลหมอกด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามากินเมนูเด็ดของชาวจังหวัดแพร่กันนะครับ คือเมนูขนมจีนน้ำย้อย หรือขนมเส้นน้ำย้อยนะครับ เห็นน้ำที่ย้อยลงมาไหมครับ นี่แหละครับ คือที่มาของขนมเส้นน้ำย้อยครับ ทำมาแต่ละคำไม่เหมือนกันเลยนะครับ แล้วนี่นะครับก็คือขนมเส้นน้ำย้อยที่ผมเพิ่งทำเสร็จไปเมื่อกี้นะครับ และวันนี้เนี่ยเราจะมากินคู่กับน้ำพริกน้ำย้อย ซึ่งเป็นน้ำพริกที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวแพร่ และเป็นสูตรลับของชาวแพร่เลยนะครับ ส่วนผสมของมันก็จะมีหอม กระเทียม เจียวกันจนกรอบ ผสมกับพริกป่นนะครับ ถ้าใผอยากลองเมนูอื่นๆนะครับ ก็มีน้ำใส แล้วก็น้ำเงี้ยวครับ บอกเลยว่าอร่อยบ่แป๊กั๋นแน่นอนครับ ลำขนาดครับ เต็มปากเต็มคำเลยครับ ส่วนคอกาแฟและคนชอบถ่ายรูป จังหวัดแพร่ของเราเนี่ยก็มีร้านคาเฟ่แนวชิคๆ เก๋ๆ ที่ยังคงกลิ่นอายความเป็นล้านนา ผสมผสานความเป็นโมเดิร์นแบบร่วมสมัย มีหลากหลายให้ได้แวะนะครับ ส่วนสายแฟชั่นและนักช็อปของฝากก็ต้องมาที่นี่นะครับ บ้านทุ่งโฮ้ง แหล่งผลิตที่ใหญ่และมีชื่อเสียงที่สุดของหม้อห้อม ผ้าย้อมพื้นเมืองศรีกรมท่า ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวเมืองแพร่ครับ นี่นะครับก็เป็นเสื้อหม้อห้อมประยุกต์ของชาวจังหวัดแพร่นะครับ ซึ่งประยุกต์มาจากเสื้อยูกาตะของประเทศญี่ปุ่น เพื่อให้ทันสมัยเหมาะกับวัยรุ่นแบบผมครับ แถมเสื้อตัวนี้เนี่ยยังปักลายดอกสักที่เป็นอัตลักษณ์ของชาวแพร่ไว้ด้วย ถ้าใครไม่สะดวกมาชมที่จังหวัดแพร่ ก็สามารถสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ได้ที่ C-Pot Shop ซึ่งใน C-Pot Shop มีสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวแพร่มากมายให้ทุกท่านได้เลือกชมกันนะครับ ถ้าหากมีเวลาก็อยากจะชวนทุกคนมาแอ่วเมืองแป้กั๋นนักๆ นะครับ
โครงการชุมชนแชมป์เปี้ยน นักเล่าเรื่องเที่ยวชุมชนยลวิถี